เฮ้ย พรุ่งนี้เป็นวาเลนไทน์ละ เย็นนี้ไปขอเงินแม่ดีกว่า ซื้ออะไรดีนะ ช็อกโกแลตดี หรือว่าตุ๊กตา ดอกไม้ดีวะ งั้นเราต้องไปซื้อที่ห้างดีกว่า
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
ผ่านมาหลายปีทำไมแกไม่มีแฟนเนี่ย เออ
ให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
โคตรน่ารักเลยว่ะ เย็นนี้ต้องไปซื้อของให้สาวละ
ทุกวันต้นไม้และลำธาร
มึง แม่มึงอะ กว่าจะขายข้าวผัดได้ มึงไม่สงสารแม่มึงเหรอ
เฮ้ย โห ที่แม่งมาขายบ้านกูอะ มันลำบากนะเว้ย
เฮ้ย ทำไมมึงไม่ทำของขวัญให้ผู้หญิงเขาล่ะ เขาจะไม่ภูมิใจกว่าเหรอวะ
เออว่ะ
นักเรียนทุกคนได้เวลาเรียนคาบบ่ายแล้วนะคะ วันนี้เนื้อหา
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เป็นเรื่องของ country
พ่อ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ พ่อ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ ครูครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
อ้าว นี่ไปเข้ามากี่รอบแล้วคะ ทำไมไปอีกรอบนึงเนี่ย ไปเข้าจริงไหมเนี่ย
แม่ครับ ใช้แบบดูสามมาครับ
เฮ้ย พี่ปออยู่ห้อง ป.5 เหรอ ชั้นนี้ ชั้นนี้ อยู่นี่
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด
เฮ้ยมันใช่ไหมลูกนี่มันยังไม่หมดคาบเลยไม่ใช่เวลาพักด้วยซ้ำรู้หน้าที่ตัวเองหน่อยสิอยู่ในคาบงานครูก็ยังไม่ส่งเลยทำไมถึงทำแบบนี้ เข้าใจใช่ไหม
ครับผมขอโทษครับเดี๋ยวตั้งใจเรียนครับ
วันนี้เรียนอังกฤษสนุกปะ
สนุก
เขาไม่ชอบเรียนคาบหกเลยคาบหกทีไรเรียนคณิตทุกที หยุด น้องสาวจ๊ะไปดูแมวที่ห้องพี่ไหมแมวพ่อแม่พี่ไม่อยู่
เฮ้ยเป็นผู้ชายอ่ะชวนผู้หญิงกลับบ้านได้ไงวะไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยไม่เท่เลยว่ะไปกันเถอะพลอย
อุ้ยไม่ใช่มึง
พลอยเรามีอะไรจะให้อ่ะ วันนี้วันวาเลนไทน์อันนี้ของขวัญที่เราตั้งใจทำให้นะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนดิ จะรีบไปไหนแล้วก็มีของขวัญจะให้เหมือนกัน
วันวาเลนไทน์ปีนี้จะไปกับ You love me and I love you อยากบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม
ขอบคุณครับ
Nobody to oh nobody to will you marry me อาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออดอาอาอาโย อาอาออดออดอาอาโย ออดออด You อาจไม่ understand ว่า I ต้องการเป็นแฟนควงแขนกัน I อยากจะเป็น someone เลย sing a song a song มาบอกอยู่ มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ